มาอยู่กันที่ Triton Poker Series Monte-Carlo 2024 ครับผม ในรายการ 40K NLH Mystery Bounty ครับ และ pot นี้คือ Multi Way Pot หรือว่า Family Pot นั่นเองครับ ก็คือมีคนลงเงินเพื่อที่จะไปดูในฟอบกันเยอะครับ นี่ครับ แล้วฟอบออกมาเป็น Queen A Jack โพดำครับผม แล้ว action เริ่มจากคุณออสซี่นะ ที่ถือ King Jack และมี King โพดำอยู่ในมือครับ สามารถลุ้น Royal Straight Flush ได้นะเลือกที่จะเช็คออกไปครับคุณออสซี่และคุณมอร์เทนคายครับ ที่มี King Jack เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีโพดำนะเลือกที่จะเช็คเหมือนกันครับ มาถึงคุณอาร์เธอร์ครับผม ถือ A10 suit ที่เป็นหัวใจครับ ติด top pair ตรงนี้ครับ สามารถมีคนที่ติด flush ไปแล้ว หรือว่าติด straight ไปแล้วได้ครับ อาจจะต้อง protect ไพ่ตัวเองหน่อยนะ นี่ครับเลือกที่จะ bet ออกมาที่ 275,000 ครับผม นี่ครับ แล้ว turn ออกมาเป็น 10 โพดำครับผม โอ้โห คุณออสซี่ติด Royal Straight Flush ไปเลยครับ bet ไปแล้วมีคน call มาได้ แล้ว turn ออกมาเป็นโพดำอีกใบอีก โอ้โห คุณออสซี่เลือกที่จะ check trap ออกมานะ ติดใหญ่เกินไปครับ และคุณอาร์เธอร์ก็เลือกที่จะเช็คออกไปครับผมเพราะบอร์ดมันน่ากลัว แล้วริเวอร์ออกมาเป็น 10 อีก โอ้โห คุณอาร์เธอร์ติด full house ครับทีนี้ คุณออสซี่จะเล่นท่าไหนครับ ติดใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดขึ้นน้อยมากครับ คุณอาร์เธอร์นี่ก็คือซวยนะครับ คุณออสซี่เลือกที่จะ check trap ออกไปครับผม โอ้โห คุณอาร์เธอร์ได้ bet เลยครับ bet ไปที่1,300,000ครับผม แล้ว stack คุณออสซี่มีอยู่ 3.2 ล้านครับ นี่ครับเลือกที่จะ all in ไปเลยครับ อยู่ที่ว่าคุณอาร์เธอร์จะเชื่อหรือเปล่าแล้วครับ ตอนนี้ คือเหนื่อยจริงๆนะ hand นี้ คือถ้าแค่ two pair ผมว่าหมอบง่ายแล้วปาทิ้งได้เลย และหมอบไปเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับ หลบสวยมากๆครับ แล้วคุณออสซี่ก็โชว์ไพ่ไปเลยครับ กู๊ดโฟครับผม และสำหรับใครที่ชอบ hand มันๆอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า run good ครับผม